สิ่งแรกเลยที่คิดตอนนั้นคือ ปลดเข็มขัด
อืม
แล้วก็ตั้งสติแล้วก็รีบปีนไปหาลูก ก็ ยังกลัวเวลาขับมานั่ง
งานที่เกิดเหตุการณ์พอจำสถานการณ์ได้ไหมว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ตอนที่เกิดเหตุการณ์ใช่ไหมคะก็ นั่งเล่นโทรศัพท์ค่ะก็ชวนคุยกับป้าน้อยเนี่ยมาตลอดทางใช่ไหมแล้วก็
อืม อืม
มีช่วงหนึ่งที่เจนนี่ไปตอบไลน์ลูกค้าตอบไปตอบมาเงยหน้าอีกทีเราแบบรถมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนแบบเครื่องบินตกหลุมอากาศนะคะลงไป
เออ
แล้วเจนนี่อ่ะ สิ่งแรกเลยที่พูดก็คือยูจินยูจินคือบอกให้พี่เลี้ยงอ่ะรีบไปกอดหรือไปโอบเขาแล้วหนูรีบปลดเข็มขัดพอหนูปลดเข็มขัดแล้วหนูกำลังจะปีนไป
ห่วงลูกอืม
รถมันก็คว่ำพอดีกลายเป็นว่าหนูอ่ะก็โดนเหวี่ยงไปในรถเลยค่ะแล้วยูจินอ่ะก็ตีลังกาแล้วพี่เลี้ยงอ่ะก็ไปทับยูจินอยู่เพราะว่ารถมันคว่ำอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วน้องได้นั่งคาร์ซีทไหมวันนั้น
นั่งครับคาร์ซีทมีทุกคันค่ะที่บ้านอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากคือหนูโคตรมั่นใจเลยว่ารอดมาได้เพราะคาร์ซีทเลย
อืม
แล้วคือตอนที่พี่เลี้ยงแบบว่าไปทับอ่ะหนูต้องแบบไปอุ้มพี่เลี้ยงออกเพราะเขาทับอยู่อะค่ะ
เออ
แล้วสิ่งที่หนูแบบว่า ได้ยินตลอดคือยูจินร้องไห้หนูมองว่าดีมากเพราะว่าถ้ายูจินไม่ร้องอ่ะหนูคงเป็นบ้าไปเลยอะค่ะเรายังรู้ว่าเขายังมีสติเขายังมีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ณตอนนั้นสิ่งแรกที่เรารู้สึกตัวว่าเราทำคืออะไร
สิ่งแรกเลยที่คิดตอนนั้นคือ ปลดเข็มขัด
อืม
แล้วก็ตั้งสติแล้วก็รีบปีนไปหาลูกแต่ปีนไปไม่ถึงรถคว่ำซะก่อนรถมันพลิกก็เลยแบบว่าตีลังกาแล้วก็พอรถนิ่งอะค่ะก็รีบไปยกป้าแนนออกแล้วก็อุ้มลูกขึ้นมาปลอบขวัญเขาแล้วก็บอกใจว่าอย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวลูกตกใจเดี๋ยวลูกตกใจอะไรอย่างเงี้ยรีบโทรหายิวคนแรก
เออ สรุปว่าตอนนั้นคือคนขับเขาเป็นเขาหลับในหรือวูบหรือยังไงคะเจนนี่
หลับในค่ะแต่ว่าคือป้าน้อยเนี่ยเป็นเพื่อนเจนนี่ที่ค่อนข้างที่จะชอบเกรงใจมากๆแล้วเขาไม่กล้าบอกเพราะว่าเขาเพิ่งขับ10 นาทีไง
อ่า
คือถ้าขับมานานแล้วเขาจะได้รู้สึกว่าเขาพักได้เขาอะไรได้แต่พอเขาเพิ่งขับเขากลัวว่าเดี๋ยวเราจะว่าเขาว่าทำงานไม่ดีไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบ
แต่ว่าได้ข่าวว่าเขานอยมากกับเหตุการณ์นี้
ก็ เขาเป็นซึมเศร้าไปเลย
จริงเหรอซึมเศร้าไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะเหมือนตอนนี้หนูพยายามแบบบอกทุกคนว่าอย่าคอมเมนต์อะไรที่มันแรงเกินไปเพราะว่าสภาพจิตใจคนเรามันไม่เหมือนกัน
เออ
เจนนี่อาจจะแบบเจออะไรมาเยอะมากที่เราพร้อมรับทุกสถานการณ์แต่ว่าน้อยอ่ะเป็นคนที่ครอบครัวเขาก็ ไม่ได้ฐานะที่ดีมากแล้วก็เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไปพอมาเจอเหตุตรงนี้เขาร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ
อืม
คำแรกที่เขาพูดออกมาคือ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยคือมือสั่นแล้วหนูบอกเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงไม่บื้อไม่บื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ ก็เหมือนกลายเป็นเราต้องแบบปลอบคนในสถานการณ์
ก็ปลอบใจเขาใช่ค่ะแล้วก็หนูว่าไม่ร้องเลยจนกระทั่งแม่เกดมาถึงก่อนแล้วอุ้มยูจินไปพอยูจินถึงมือแม่หนูก็แบบปล่อยโฮเลยโอ้
เออ
แบบว่ายูจินรอดแล้วหนูลูกเกือบตายเพราะหนูอะไรอย่างเงี้ยใช่